ตำรวจนครบาลร่วมกับทหารตรวจค้นแหล่งผลิตทองรูปพรรณปลอมย่านประชาอุทิศพบทองรูปพรรณปลอมและอุปกรณ์การผลิตจำนวนมากค่ะ ทองรูปพรรณปลอมอุปกรณ์การผลิตและตราประทับเครื่องหมายการค้าปลอมของร้านทองต่างๆเป็นของกลางที่ตำรวจนครบาลร่วมกับทหารตรวจค้นได้ที่บ้านพักซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม ย่านราชบูรณะหลังสืบทราบมีการลักลอบเปิดโรงงานผลิตทองรูปพรรณปลอมและยังพบนายบุญช่วยชัยนนตุ่นกับพวกอีกสองคนกำลังผลิตทองปลอมจึงคุมตัวไปสอบสวนการตรวจค้นครั้งนี้ขยายผลมาจากการจับกุมนายธนากรอาภรณ์ชัยพร้อมของกลางทองรูปพรรณปลอมหกเส้นที่เตรียมไปขายฝากให้ร้านทองย่านบางชันโดยนายธนากรให้การว่ารับทองมาจากบ้านหลังนี้ขณะที่นายบุญช่วยผู้ต้องหารับสารภาพว่าผลิตทองปลอมวันละ สองถึงสาม เส้นน้ำหนักเส้นละ ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทโดยนำสร้อยเงินมาหุ้มด้วยทองคำและให้ผู้ร่วมขบวนการนำไปจำนำหรือขายฝากตามร้านทองในต่างจังหวัดซึ่งทางร้านจะไม่ตรวจสอบเพราะเป็นสิ่งของที่ลูกค้าจำนำไว้โดยได้ค่าจำนำไม่ต่ำกว่าครั้งละ หกพัน บาทจากนั้นจะปล่อยให้ทองหลุดจำนำนอกจากนี้ตำรวจยังพบว่านายบุญช่วยมีหมายจับข้อหาร่วมกันซ่องโจรเพื่อฉ้อโกงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายครั้ง